สวัสดีครับ อยู่กับช่องรถไถซิ่ง by supertum channel ครับผม <laughs> เดินตามรถไถครับวันนี้ เดินตามรถไถกันหน่อยครับผม นี่ mu5702 ครับพี่น้อง โอ้โห ยางเกือบทะลุพี่น้อง โอ้ หน้างานรกหน่อยครับผม หน้างานรกหน่อยรกมากรกหน่อย เดินตามไม่ไหวครับ <laughs> ฝุ่นฟุ้งเลย ไถสองรอบน่าจะพอดีครับผมพี่น้องเนาะ หน้างานแบบนี้ นู่นอยู่ไกลนู่นครับ โอ้แต่ดินชุ่มดีมากครับผม ดินกำลังดีเลย แต่มันรกเกินครับ รกอย่างนี้มัน อันนี้ใช้รถขุดมันแล้วนะครับรถขุดมันรอบนึงแล้ว ถ้าไม่ขุดนี่เว้ย จบเกมเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้หรอกถ้าไม่ขุดมัน มันถอนมีแต่หญ้านะครับ ขนาดรถขุดไปรอบนึงแล้วหญ้ามันเลยล้มครับถ้าไม่งั้นโอ้โห ไม่มีรถใครมาไถนะครับคิดดูครับ มันรก รกเสียเหลือเกิน อ่ะเล่าเรื่องกันซะหน่อยครับพี่น้อง เป็นไงครับทางบ้าน ค่าไถ ปรับเปลี่ยนขึ้นกันหรือยังครับผม อยู่กาฬสินธุ์ครับผมอยู่กาฬสินธุ์ รถ มันก็มีหลายคันนะครับรถแถวบ้านนะครับ ก็บ้านใกล้เคียงบ้านติดกันก็250ใหญ่เล็ก250นะครับ แต่บ้านผมครับ200นะครับผมขึ้น220แปลงไปก่อนเมื่อเช้านี้ขอข้ามไปบ้านอื่นนะครับบ้านที่เขาไถ250ได้250ครับพี่น้อง <laughs> แสดงว่าหากินบ้านตัวเองไม่ค่อยหมานนะครับผมเนาะ ไปหากินบ้านอื่นดีกว่าเนาะ ไปหากินบ้านใกล้ๆเคียงกันครับผมได้250พูดถึงค่าไถนะครับ บ้านตัวเอง ไม่ใช่ไม่ขึ้นนะครับ ก็คือรถไถไม่คุยกันนะครับ ผมก็ไม่ซีเรียสหรอก เพราะว่าผมยังไงมีงานประจำ จะไถราคาเท่าไหร่ก็ คุยกันหน่อยนะครับ เพราะมันไม่คุ้ม ไม่ใช่ว่าตัวเองมีรถไถก็สักแต่ จะเอาไถจะเอาไถ มันไม่ได้ครับ มันไม่ได้เนาะ มันไม่คุ้มครับผม ก็ทำให้คันอื่นอยู่ลำบากนะครับ อย่างของผมเนี่ยไปไถ200มันจะได้ยังไงอะ ใช่ไหมครับ ไปไถ200มันจะคุ้มเหรอ ไม่คุ้มครับ200อ่ะ220ยังไม่คุ้มเลยครับ ถ้า220เนี่ย ไม่ลกอย่างเงี้ยพอได้นะครับ ถ้า220ลกเนี่ยโอ้จบเลย จบเลยถ้า220ลก220ลกนี่จบ ไม่ไหว ก็เลย น่าจะคุยกันครับ250ผมว่ามันราคาพอดีนะ ถ้าไถ ต่ำกว่านี้เบากว่านี้ไม่ไหวครับพี่น้อง ทำแล้ว พลขับไปเลย โอเคครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวดูรถก่อนเป็นไร